คุณเคยมองไปมุมต่างๆในบ้าน แล้วรู้สึกจืดไม่มีเอกลักษณ์บ้างไหม เราเริ่มรู้สึกอยากจะมีมุมความสุขที่เกิดจากศิลปะที่เราสร้างขึ้นเอง ศิลปะที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลกอะเลยทำให้เรารู้สึกอยากจะกลับมาวาดรูปบนกระดาษอีกครั้ง หลังจากที่เราไม่ได้วาดรูปมาเกือบ3ปี ด้วยงานและหน้าที่ทุกอย่าง เราหยุดทำสิ่งที่มีความสุขที่สุด เอาเวลาไปทุ่มเทให้กับงาน จนรู้สึกตัววันนี้คือเราทิ้งมันไปไม่มีเวลาทำและวาดในสิ่งที่ชอบเลย หนึ่งในไม่กี่อย่างที่เราทำแล้วมีความสุขอะ นั่นก็คือการวาดรูปฟังเพลงชิลๆ มันให้อารมณ์แบบเราปลดปล่อยหน้าที่ชีวิตที่หนักอึ้ง แล้วได้มาอยู่ในโลกของจินตนาการ ตอนเราอยู่ม.2 จุดเริ่มต้นบนโซเชียลของมินตันก็คือการทำเพจวาดรูป มินตันชอบแล้วก็หลงไหลตั้งแต่เด็ก แต่ชีวิตไม่รู้ไปไงมาไงเหมือนกัน กลายเป็นเราในแบบทุกวันนี้เฉยเลย
จากที่ไม่ได้วาดรูปมาเกือบ3ปี วันนี้เราอยากลองทำ challenge วาดรูปมาราธอน 24 ชั่วโมงแบบไม่หยุดพัก เราอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพื่อตกแต่งผนังบ้านมุมนี้ค่ะ
สภาพไอ้แก่นะคะ ซื้อมา3ปีไม่ได้ใช้เลย ฝุ่นขึ้นเต็มเลยอะทุกคนดูสิ อันนี้คือสีที่มินตันค่อยๆซื้อสะสมมาเมื่อก่อนนะคะดูดิ มันแยกเป็นส่วนๆแล้วอ่ะ มันไม่เป็นเนื้อเดียวกันแล้วอะทุกคน ไม่รู้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นกระดาษแล้วก็ปากกา ต้องบอกเลยว่าลืมแม้กระทั่งก่อนจะวาดรูปต้องทำอะไรอ่ะ แล้วก็นิ่ง คือพอคิดว่ามินตันจะกลับมาวาดรูปอีกครั้งก็เห่อไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มนะคะ คือยังไม่รู้เลยว่ามินตันจะวาดขาวดำหรือว่าจะลงสีนะคะ อันนี้สีน้ำนะคะทุกคน อันนี้เทปกาวเอามายึดกระดาษนะคะ อันนี้คือสีน้ำกับสีอะคริลิก ขอพวกนี้ไปวางแป๊บ นี่ทุกคน อันนี้คือเป็นพู่กันที่แบบเขาขายเป็นเซต มีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ เห่อมาก แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ในคลิปนี้หรือเปล่านะ บอกเลยค่ะว่าคิดสดมากคลิปนี้ ความสุขกำลังจะกลับมา แต่ขอจัดแป๊บ มันต้องทำอะไรก่อนวะ นี่ทำได้แล้ว แต่นั่งงมอยู่นาน รูปวาดที่มินตันอยากจะเอามาตกแต่งบ้านนะคะ มินตันอยากได้แบบแนวแบบ เท่ๆ ออกแนวแบบจอมยุทธแบบบ้าพลังหน่อยอะปลดปล่อยตัวเองจากโลกความจริงไปยังโลกแฟนตาซีนิดๆ ก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะคะ แต่ก็จะพยายามวาดให้เสร็จภายใน1วันค่ะ คลิปนี้มินตันตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่ามินตันจะวาด fan art ตัวละครแนวจอมยุทธเรื่องโปรด จาก LINE WEBTOON นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยอ่านกันหรือยัง ชื่อเรื่องว่า Return of the Mountain Hua San หรือชื่อภาษาไทยว่าหวนคืนสู่ฮวาซานเนาะฟังชื่อเรื่องแล้วก็งงอะดิ มันเป็นยังไง โอเค ในเมื่อเราได้เป้าหมายแล้วนะคะ เดี๋ยวมินตันขอเปลี่ยนชุดให้เข้ากับธีมที่มินตันจะวาดแป๊บ
ปกติแล้วต้อง service เอ้ย <laughs> ก็นั่นแหละ service แหละ ไปหาชุดแป๊บ แตน ใส่ชุดเสร็จแล้ว ข้าน้อยขอคารวะศิษย์พี่ใหญ่ จ้าหมัดหัวซาน ได้ไหมคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราขอเล่าเรื่องย่อช่วงต้นแบบคร่าวๆแบบไม่ทำลายความสนุกแล้วก็ไม่ spoil เด็ดขาดนะคะเพื่อที่เวลาวาดรูปทุกคนจะได้อินแล้วก็เข้าใจกับเราหรือถ้าใครอยากจะตามอ่านจริงๆก็สามารถไปอ่านได้ที่ LINE WEBTOON นะคะ เรื่องหวนคืนสู่ฮวาซานเป็นแนวจอมยุทธที่มีการเล่าเรื่องทันสมัยค่ะทุกคนทุกคนลองคิดดูว่าจะเป็นยังไงถ้าหากว่าชาติที่แล้วเราเป็นจอมยุทธขั้นเทพแล้วกลับชาติมาเกิดเป็นเด็กหนุ่มขอทานมาดกวนแล้วดันจำวรยุทธ์ของชาติที่แล้วมาใช้ได้คือเหมือนได้ bug อะทุกคนเหมือนได้ bug ค่าประสบการณ์ skill วรยุทธ์ที่แบบว่าเอามาใช้ในชาตินี้ได้อะแค่คิดก็มันน่าจะสนุกแล้วนะคะเรื่องภาพนะคะก็จะสวยสไตล์เกาหลีนะคะทุกคนนี่เป็นไงทุกคนสวยปะอันนี้คือเป็นไฮไลท์ภาพเปิดตัวต้นเรื่องนะคะไม่ใช่ spoil นะคะทุกคนเปิดเรื่องมาก็เป็นแบบนี้เลยตัวเอกของเรานะคะชื่อว่าชองมายองค่ะเป็นศิษย์รุ่นที่13ของหน่วยพิทักษ์ฮัวซานเป็นศิษย์ยอดฝีมือของสำนักที่เคยต่อสู้กับเทพมารปีศาจตกสวรรค์เมื่อ100 ปีก่อนนะคะเหล่าจอมยุทธผู้กล้าศิษย์พี่ศิษย์น้องอาจารย์แห่งสำนักฮัวซานล้มตายแบบล้างบางด้วยฝีมือของเทพมารเลยค่ะเหลือเพียงพระเอกชองมายองของเราแค่คนเดียวค่ะในสภาพที่แขนขาดบาดเจ็บปางตายแต่ก็ยังมีแรงสู้ไหวอยู่ค่ะส่วนเทพมารบาดเจ็บสาหัสกว่าพระเอกเยอะเลยนะคะดาบพุนเต็มตัวเลยแต่ว่าทรงยังดียังนั่งสง่างามอยู่นะคะคือซีนนี้นี่เป็นซีนที่เท่มากๆเลยนะคะทุกคนบาดแผลของเทพมารนะคะเกิดจากการช่วยกันต่อสู้ของทุกคนในสำนักค่ะอารมณ์แบบเทพมารกำลังจะชนะอยู่แล้วอ่ะแต่ดัน HP หมดก่อนขยับตัวไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าเทพมารมีเวลาพักฟื้นอีกสักนิดนะคะพระเอกก็น่าจะสู้ไม่ไหวก็ได้ค่ะแบบเทพมารโหดมากเลยนะคะทุกคนพระเอกของเราก็เลยใช้จังหวะนี้กุดหัวเทพมารทันทีค่ะทำให้สำนักฮัวซานเนี่ยชนะนะคะแต่ก็แลกกับชีวิตของพระเอกชองมยองเช่นกันสรุปนะคะสำนักฮัวซานทั้งสำนักเนี่ยก็ยอมแลกชีวิตเพื่อที่จะกำจัดเทพมารและปกป้องยุทธภพนี้ไว้ได้แต่มันก็ไม่จบแค่นั้น เทพมารก็บอกใบ้เป็นในๆว่าเทพมารจะกลับมาอีกครั้งและกลับมารอบนี้จะโหดกว่าเดิม นี่ขนาดรอบนี้ยังตายกันทั้งสำนักเลยนะคะแล้วรอบหน้าพวกเราจะเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย และพระเอกก็รู้สึกตัวสะดุ้งตื่นขึ้นมาเป็นเด็กขอทานก็คือชาติใหม่ของพระเอกนะคะกลายเป็นเด็กขอทานยาจกแบบบ้านๆเลยแต่ขอทานคนนี้ยังไม่ใช่ขอทานธรรมดาแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นขอทานที่จำวรยุทธ์ของสำนักฮัวซานได้แต่ด้วยสภาพที่ยังเด็กแล้วก็ร่างกายไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะทำให้พระเอกต้องฝึกวรยุทธ์ใหม่เพื่อป่วนยุทธภพและเตรียมตัวรับมือถ้าหากวันหนึ่งเทพมารกลับมาจริงๆค่ะ คนอาจจะคิดว่าเอ้ยพระเอกกลับมารอบนี้น่าจะแบบเท่ขรึมเลยอะแต่ตรงกันข้ามเลยค่ะทุกคนคือพระเอกสายเกรียนค่ะคืออารมณ์แบบทอมฮอลแลนด์ที่แบบโม้คนอื่นไปทั่วแต่ว่าไม่มีใครเชื่อเรื่องราวก็จะปั่นๆป่วนๆแบบนี้นะคะอันนี้คือยังไม่ได้เข้าเรื่อง main หลักเลยนะส่วนใครที่อยากจะอ่านเนื้อเรื่องหลักเต็มๆก็ไปอ่านที่ LINE WEBTOON ได้เลยนะคะจะเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีค่ะทุกคนแบบมันมากเกริ่นเท่านี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้เรื่องแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มวาด fan art กันเลยดีกว่าค่ะ
ประเด็นที่เราคิดไม่ตกตอนนี้คือเราจะวาดใครดี ระหว่างตัวร้ายทรงเทพมารที่ทรงโคตรเท่เท่ดุดันจนวินาทีสุดท้าย กับพระเอกสายปั่นที่ชีวิตติดบั๊กดันจำได้ว่าชาติที่แล้วคือจอมยุทธขั้นเทพ วาดใครดีอะ ตอนแรกเราก็อยากวาดเทพมารมากเลยนะ แต่ว่าเรื่องราวเทพมารยังไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่อะ ถ้างั้นตัดสินใจวาดพระเอกชองมายองแล้วกัน เด็กหนุ่มขอทานจอมป่วน แต่ทุกคนการที่ไม่ได้วาดมาตั้ง3ปีอ่ะ มันทำให้เราคุมเส้นยาก ถ้ามีข้อผิดพลาด หรือทำให้คนดูผิดหวัง อันนี้ต้องขอโทษไว้เลยเด้อ มือแข็งจังเลยวะ
มาเริ่มวาดกันค่ะ อันนี้ก็คือกระดาษที่มินตันเตรียมไว้นะคะ มินตันแปะนิโตเทปไว้นะคะ กันแบบว่ากระดาษเคลื่อน จะได้แบบไม่เลอะขอบด้วยนะคะ จะวาดภาพยังไง ก็เดี๋ยวมาออกแบบกันเลยค่ะ <laughs> มันเบี้ยวค่ะ ตอนนี้มินตันก็ร่างไว้คร่าวๆนะคะ ดูออกกันไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็นพระเอกในชาติปัจจุบันนะคะกำลังทำมือคารวะอยู่แบบนี้นะ งานนี้คือมินตันคิดว่ามินตันจะลงเป็นปากกานะคะ แต่ว่ามินตันขอวอร์มมือเป็นเส้นดินสอก่อนนะคะ กันพลาดนะ <laughs> แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนมินตันจะลงปากกาเลย ไม่น่าคิดคอนเทนต์นี้เลย ก็วาดมาเริ่มเย็นแล้วนะคะ อันนี้คือมินตันวาดแบบ ตอนแรกว่าจะวาดหันหน้าอีกฝั่งหนึ่ง แต่ก็แบบโอ๊ยเปลี่ยนใจ คือมันนานที่ออกแบบอะทุกคน แต่ตอนนี้คือมินตันต้องรีบแล้วนะคะทุกคน รีบ รีบวาด ไม่งั้นมันจะไม่เสร็จทันภายใน1วัน อันนี้คือเราก็ตัดเส้นพระเอกปัจจุบันเวอร์ชั่นเด็กหนุ่มไปบ้างคร่าวๆแล้วนะคะ จะเห็นว่าแววตาของพระเอกปัจจุบันเนี่ยคือเขาจะมีความดูแบบเป็นคนจริงอะดูมีของอะดูพร้อมบวกได้ตลอดเวลา แต่ก็คือมีความซนแล้วก็ขี้เล่นด้วย แล้วก็เราวาดตัวละครนิ้วยาวหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นสไตล์เราอะ <laughs> อยากให้มันดูแบบเชิญฝันอะไรอย่างงี้ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบระหว่างแววตาของพระเอกปัจจุบันกับพระเอกเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะทุกคนคือพระเอกชาติที่แล้วดูแบบแววตาดูผ่านอะไรมาเยอะ เพราะว่าก็ผ่านสงครามมาเนาะแต่พระเอกเวอร์ชั่นชาติที่แล้วเนี่ยเราวาดต่างจากต้นฉบับก็คือเราวาดให้แบบดูหล่อหล่อมากๆหล่อแบบให้สาวกรี๊ดเลยอ่ะอันนี้คือเราวาดพระเอกชาติที่แล้วหันหลังชนกันนะคะแล้วก็หันมามองอะไรอย่างนี้แล้วก็อันนี้ที่เห็นเป็นแบบเนี้ยคล้ายๆใบไม้ร่วงเนี่ยอันนี้คือกีบดอกไม้นะคะทุกคนคือเป็นกีบดอกไม้ที่มาจากพลังของพระเอก โอเคเดี๋ยวเราวาดต่อแหละ แดนอันนี้คือเราวาดข้ามวันจนเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะคิดว่าเสร็จแล้วดีกว่า วาดรูปโต้รุ่ง 24 ชั่วโมงวาดจนปวดแขนน่ะ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามือยังแข็งอยู่แล้วก็ยังรู้สึกว่าจัดองค์ประกอบภาพยังไม่เก่งเท่าไหร่ อันนี้ทุกคนดูไม่รู้ว่าดูออกไหมนะคะแต่ว่าจะอธิบายภาพให้ฟังนะคะว่ามันคืออะไรอันนี้คือพระเอกตอนที่ฟื้นตัวมาเป็นยาจกนะคะแล้วก็จะมีท่าที่พระเอกทำมืออย่างนี้ในเรื่องเขาทำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นพระเอกชาติที่แล้วนะคะก่อนตายนะอันนี้คือภาพที่หันหน้ามาแบบนี้ก็มีในเรื่องเหมือนกันมินตันก็แคปเอามาวาดให้มันเชื่อมโยงกันแต่ว่าไม่ได้วาดตามนะคะทุกคนคือมินตันออกแบบหน้าตาใหม่หมดเลยแต่ว่าแค่มุมบางมุมที่คล้ายกันอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่แขนขาด นี่แขนขาดอันนี้คือมินตันใช้ปากกาดำฝน 60 องศาเพื่อที่จะให้มันดูแบบแทนสีเลือดนะคะคือถ้าใช้สีแดงอ่ะมินตันคิดว่าภาพมันจะรุนแรงเกินไปส่วนฝั่งนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยทำไมมันไม่มีแขนคือความจริงมันมีแขนนะมันแขนขาดข้างเดียวนะคะแต่ว่ามินตันทำเหมือนกับว่าแบบ เลือดเนื้อมันเชื่อมโยงกับตัวพระเอกชาติปัจจุบันอะเนี่ยอันเนี้ยทุกคนจะสังเกตดูว่าเลือดมันเชื่อมกันนะถ้าเจาะตรงดวงตานะคะทุกคนก็จะเห็นว่าจะเป็นดวงตาที่เป็นสไตล์ลายเส้นของมินตันนะคะแล้วก็มีขนตาทำให้ดูหน้าหวานดูมีเสน่ห์ด้วยนะคะ
อันนี้คิ้วมินตันก็ฝนเป็นลายเส้น 60 องศาเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็แรงเงาที่เปลือกตานะคะ เพื่อที่จะให้ตาดูเด่นขึ้น แล้วก็ดูแบบ ดูขรึมแบบดูดุดูแบบมีจิตสังหารอะไรเงี้ย สีหน้าอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้คือทุกคนสามารถคอมเมนต์ติชมได้นะคะ ระหว่างตาพระเอกภาคปัจจุบัน แล้วก็พระเอกเมื่อชาติที่แล้วนะคะ เวอร์ชั่นไหนเท่บาดใจมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พอได้ไหมคะ นี่ ก็เท่อยู่นะ เท่เลยแหละ พระเอกชาติที่แล้ว คนที่จัดการกับเทพมารได้ ก็น่าจะเป็นระดับตำนานเลยนะพระเอกชาติที่แล้วชื่อว่าชองมายองนะคะ คือศิษย์รุ่นที่ 13 ของหน่วยพิทักษ์ฮวาซาน เป็นศิษย์ยอดฝีมือของสำนัก เป็นหนึ่งในหน่วยนักรบที่โด่งดังในด้านความแข็งแกร่งค่ะ จนกระทั่งเทพมารปีศาจตกสวรรค์บุกเข้ามา แล้วก็จัดการกับผู้คนในสำนักฮวาซานจนล้มตายไปหมดเลย ผ่านมา 100 ปีสำนักฮวาซานก็มีแต่ตกต่ำแย่ลงไปเรื่อยๆ แต่แน่นอนว่าพระเอกวัยเด็กชาติใหม่ของเรา นอกจากเขาจะกลับมาป่วนยุทธภพแล้ว เขาจะต้องกอบกู้สำนักฮวาซานให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งให้ได้ค่ะ เพราะชื่อเรื่องเขาก็บอกยังไงทุกคน หวนคืนสู่ฮวาซาน ใครที่อ่านช่วงต้นนะคะ จะเห็นว่าพระเอกชาติที่แล้วนี่แบบอุ้ยดูโหดดูเก่งมากที่แบบปิดชีพเทพมารได้อะแต่บอกเลยว่าพระเอกที่กลับชาติมาเกิดภาคปัจจุบันเนี้ย โหดเก่งกว่าเดิมมากๆค่ะทุกคน โหดยังไงนี่คือมินตันไม่ spoil นะคะ ไว้ไปตามหาอ่านกันเอาเองนะ ก็มีความรู้สึกว่าเราได้กลับมาแบบนั่งวาดได้นั่งจินตนาการว่าเอ้ยเราจะออกแบบยังไง เป็นความรู้สึกที่สนุกเหมือนเราเป็นพระเจ้าที่จะวาดอะไรก็ได้บนกระดาษแผ่นนี้ ถ้าเราวาดได้อะนะ <laughs> ตอนนี้คือมือแข็งอยู่ เมื่อคืนคือมินตันแอบท้อนะคะ แบบเฮ้ยเราจะวาดได้เหรอแบบมือมันแข็งไปหมดเลยอะเส้นก็แบบคุมยากขึ้นกว่าเมื่อก่อน แล้วก็แบบหัวมันแบบยังไม่ไปอะทุกคนไม่ได้ทำนานมันแบบฝืดไปหมดเลย ก็รู้สึกดีที่ได้ทำคอนเทนต์นี้ได้กลับมาวาดรูปนะคะ มีความรู้สึกว่าเราคนเดิมกำลังจะกลับมา หรือคอนเทนต์แนวนี้ก็กำลังจะกลับมาค่ะ ใครที่อยากจะเห็นมินตันกลับมาวาดรูปนะคะ ก็คอมเมนต์ว่ารักนะ love love หรืออะไรก็ได้นะคะ คอมเมนต์มาเถอะ จะได้เปิดยอดการมองเห็น ก็เป็นกำลังใจให้มินตันค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอินแบบมินตันกับเรื่องหวนคืนสู่ฮวาซานนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ก็ตามอ่านได้ที่ LINE WEBTOON นะคะ เดี๋ยวมินตันจะทิ้งลิงก์แอปพลิเคชันไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ มีให้โหลดทาง App Store แล้วก็ Google Play เลยค่ะ ทุกคนก็แวะไปเล่นกิจกรรมได้เลยนะคะ เดี๋ยวมินตันทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ เขามีของรางวัลแจกเยอะแยะเลย ไหนๆก็ว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอเอาไปอวดพ่อกับแม่หน่อยนะคะ คือไม่ได้วาดนานนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าพ่อกับแม่จะให้คะแนนเท่าไหร่ อยากจะอวดนะคะว่ามีลูกสาวเทพนี่ขนาดไม่ได้วาดนานนะเนี่ย ขอเหอะขอเหอะขอโม้หน่อยนะคะ มาพ่อแม่มาเบิ้ง
ดูอะไร
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เบิ่ง
อันนี้ก็คือรูปวาดที่ลูกสาววาดตัวลุง1วันค่ะ
แสลง
ผมเงียบอยู่ในห้อง
ตะเด
ทั้งคืน
น
งามแท้
อันนี้เขาไม่ได้วาดมา3 ปีมือก็เลยแข็งๆแน่จักหน่อย ให้กี่คะแนนอ่ะเดี๋ยวถามพ่อก่อน ห้ามอวยนะ
พ่อให้9คือมันผมมันไม่เหมือนกัน
เออมันคือยุงแท้ ป้านผมเกี่ยว
ผมมันยุ่ง
อ่า
เดียว
มือแข็งไงทุกคน มินตันมือแข็งก็เลยแบบตรงนี้แบบโอ๊ยจะตวัดผมไปยังไงดีวะ อ่ะแม่
เก้าก็ได้
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถือว่าได้กลับมารื้อฟื้นความสุข ความคิดถึงที่แบบว่า โอ๊ยไม่ได้วาดมาตั้ง3 ปีนะคะ
คิดฮอดอดีต
ใช่ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้มินตันโดยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนจบค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวยมาก
ยอด
บาย ถ้าอยากอ่านต่อไปหาอ่านที่ LINE WEBTOON เด้อบายค่ะ ชอบจริงชอบเธอไม่ได้ล้อเล่นนะชอบเลยชอบเธอให้ไปขอเลยมารีบอยู่รีบหน่อยไม่ต้องรอแล้วนะ เป็นแฟนกันเลยได้ไหมเธอ อาจจะมีแค่